สวัสดีค่ะ ฮัลโหล คนหญิงสวัสดีค่ะ ซินเจียยูอีชินนี้เขาใช้กันล่วงหน้าเลยนะคะ วันนี้ก็สวัสดีวันจ่ายนะคะ ของใครหลายๆคนนะคะ วันจ่าย อ่าวันนี้โค้ชหนิงนะคะ ก็พามาชวนมาสะสมบุญกันนะคะ วันนี้ก็เป็นวันวันอาทิตย์เนาะวันนี้ก็เลยแบบว่าวันนี้มีนัด พบลูกค้านะ อ่าลูกค้า ลูกค้าประกันนะคะ อ่ามา ส่งเอกสารแล้วก็มาเก็บเอกสารนะคะอ่าฮะมาเจอลูกค้านะคะ แล้วก็มาแถวนี้นะคะ ก็เลยแวะมาทำบุญกันนะคะ ก็วัดนี้ก็เป็นวัดวัดจำปานะคะ อยู่ที่เขตตลิ่งชันนะคะ ก็อยู่แถวแถว บ้านลูกค้าอ่าคนหนึ่งก็เลยแวะมาที่นี่นะคะ เพราะว่าก็ขับรถมาอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วนะคะ อ่าคนหนึ่งก็ ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ อ่าวันนี้นอนจ่ายนะคะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณกบ เป็นไงดีขึ้นหรือยังคะดีขึ้นหรือยัง เป็นห่วงเป็นห่วงนะคะ น้องกบนะคะ ขอให้หายดีไวๆนะ วันนี้คุณหญิงก็พามาชวนนะคะทำบุญแล้วก็สะสมบุญแล้วก็จะมาบอกบุญด้วยอ่ามาบอกบุญด้วยนะคะอ่าในเดือนมีนาเดือนมีนาคมนี้นะคะ วัดจำปาเนี่ย ที่คุณหญิงกำลังอยู่เนี่ยอยู่เขตตลิ่งชันนะคะ ไม่ไม่ได้ไกลเลยนะคะ อยู่ในกรุงเทพนี่แหละนะคะ ก็อาจจะเข้ามาลึกสักหน่อยนะคะ อาจจะเข้ามาลึกสักหน่อย ก็จะมีรถสองแถวก็สามารถที่จะเข้ามาถึงได้ หรือว่าขับรถส่วนตัวมาก็เข้ามาก็ไม่ไกลนะคะ แต่อาจจะเข้ามา ลึกจากถนนใหญ่สักหน่อยนะคะสายหนึ่งนะอ่าขับมาก็ไม่ไกลแป๊บเดียวค่ะ ในนี้นะคะเป็นเอ่อวัดจำปาเป็นวัดแบบดีเด่นเนาะได้รับรางวงรางวัลแล้วก็พัฒนาหลายที่เลยตอนนี้นะคะพ่อหนิงก็ยังอยู่บนโบสถ์บนโบสถ์ซึ่งตอนเนี้ย คือเขาก็กำลังก่อสร้างกันอยู่นะ แต่ก็ แต่ก็นะคะแต่ก็สามารถทำบุญได้ นี่เขาไม่ได้ติดป้ายห้ามนะก็แปลว่าขึ้นมาทำบุญได้นะคะ <laughs> คนนี้ก็มาบอกบุญการว่าจะมีงานประจำปีค่ะ ของวัดจำปานะคะ วันที่สี่ ห้า หก มีนาคมนี้นะคะ มีงานประจำปีนะคะ แล้วก็วันที่หกวันอาทิตย์อ่ามีพิธีบุญใหญ่เลย มีพิธียกช่อฟ้านะคะ วาระที่ห้านะคะ ซึ่งเป็นเอ่อ ช่อฟ้าช่อใหญ่นะคะอ่าช่อเอกเขาเรียกช่อเอกแล้วกันนะเออแล้วก็เรียกไม่ถูกนะ เขาเรียกช่อเอกนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนสา พุทธดุสิตทั้งหลายนะคะมาร่วมทำบุญร่วมพิธีกันนะคะในวันที่หกมีนานะคะหรือจะเข้ามาก่อนนะคะก็ได้นะคะเพราะว่าวัดนี้ก็คือสามารถที่จะเข้า เข้ามาร่วมทำบุญได้ตลอดนะคะบนโบสถ์ก็เออตอนนี้กำลังก่อสร้างเนาะแต่ก็สามารถที่จะขึ้นไปสักการะนะคะ หลวงพ่อสำเร็จได้เดียวเดียวแบบหนึ่งข้างในค่อนข้างที่จะ มืดนิดนึงนะคะแล้วเขาก็กำลังก่อสร้างกันอยู่เดี๋ยวจะ ให้ดูองค์พระนะคะที่แบบ ใหญ่มากนะคะคนหนิงก็มาตั้งแต่ตอนที่ท่านท่านยังไม่ได้ลงแบบลงทองนะอ่ะท่านยังไม่ได้ลงทองจริงๆก็มาสักได้สักประมาณ สามสี่ ปีแล้วเนาะเอ่อที่มาทำบุญที่นี่นะคะแล้วก็รู้สึกว่ามาแล้วมันก็รู้สึก ร่มเย็นอะรู้สึกเราสงบอะเออจากเนี่ยตอนนี้ยืนอยู่ก็รู้สึกว่า อากาศแบบ ผ่านๆตัวเองก็รู้สึกว่ามัน เย็นๆสงบนะคะถึงแม้ว่าจะมีแบบ เสียงคนก่อสร้างนะคะตอนนี้ก็กำลัง ร่วมกันแบบว่าขมักเขม้นนะคะตอนนี้โบสถ์ก็ คืบหน้าไปเยอะแล้วนะคะจากที่เคย เข้ามาทำบุญครั้งแรกก็ สามสี่ ปีที่แล้วนะคะอุ๊ยสวัสดีทุกคนเลยค่ะวันนี้มาชวนทำบุญกันนะคะรับความเฮงนะคะก่อนที่จะถึงตรุษจีนซึ่งก็ไม่กี่วันนะคะเพราะว่าวันตรุษจีนคนอีกก็คงจะไม่ได้มีโอกาสได้มาร่วมทำบุญนะคะเพราะว่าเราก็ทำงานเนาะแล้วเราก็เออเราก็ทำงานเป็นวันทำงานวันหนึ่งกันเนาะ ก็อาจจะไม่ได้มาก็มาล่วงหน้าค่ะแล้วก็มาบอกบุญกันนะคะทุกคนนะคะสี่ห้าหก มีนาสี่ห้าหกมีนานะคะ มาร่วมบุญกันได้นะคะที่วัดจำปานี้นะคะวันที่หกวันที่หกอาจจะเจอโค้ชหนิงนี่อาจจะเจอโค้ชหนิงนะคะวันอาทิตย์ที่หกนะคะเป็นพิธียกช่อฟ้าวาระที่ห้านะ ช่อฟ้าเอกอ่ะเขาเรียกช่อฟ้าเอกนะคะสวัสดีค่ะคุณสุภัตรา มาแวะมาทักทายนะคะพูดคุยกันได้นะคะ วันนี้ก็เฮงๆรับอวยพรล่วงหน้านะวันนี้วันจ่ายก็มาอวยพรตรุษจีนนะคะรับความเฮงนะคะแล้วก็มีคนหญิงมี นอกจากมีเรื่องมงคลนะคะมาชวนทำบุญกันแล้วนะคะก็จะมี เลขมงคลที่จะเอามาเสริมดวงกันนะคะในปี สองพันห้าร้อย นะคะหกสิบห้าหรือว่าตรุษจีนปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะเลขมงคลนะคะก็อ่าไล่จากราศีเมษเลยนะคะเลขมงคลก็คือแปดสิบแปดนะคะพฤษภเลขมงคลคือห้าสิบเอ็ดนะคะ เมถุนเลขมงคลคือสามหกอ่ากรกฎเลขมงคลคือหกแปดนะคะ ราศีสิงห์เลขมงคลคือ หนึ่งเก้านะคะราศีกันเลขมงคลคือห้าเก้านะคะ ราศีธนูนะคะราศีธนูเลขมงคลคือ ห้าหก ราศีตุลเลขมงคลคือแปดเก้านะคะราศีพิจิกเลขมงคลคือสี่ห้า ราศีมังกรนะคะเลขมงคลก็คือเจ็ดแปดนะคะราศีกุมเลขมงคลก็คือหนึ่งห้านะคะราและและและราศีมีนนะคะเลขมงคลคือห้าห้านะคะอ่าลองเอาไปใช้ดูนะคะลองเอาไปพกติดกระเป๋า ดู ลองเอาไปดูนะคะเพราะว่าเลขมงคลเนี่ยมันก็ สามารถที่จะเสริมดวงให้เราได้เนาะอ่าไม่ว่าจะเป็นเลขบ้านเลขรถเลขเบอร์โทรนะคะ อ่ะฮะหรือแม้กระทั่งเลขอายุเรานะจริงไหมเออไม่งั้นมันจะมีเบญจเพสหรืออะไรอายุช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยคือเลขอ่ะ มันก็คือเป็นตัวหนึ่งนะ เลขในบัญชีคุณก็เหมือนกันนะคะอ่าเลขในบัญชีคุณก็เหมือนกันนะคะมันก็จะสะท้อนนะคะสะท้อนหลายๆอย่างนะคะว่า ถ้าปัจจุบันคุณ ยังมองเลขบัญชีคุณอะ ยังมีเลขน้อยอยู่ เออ อนาคตคุณอะคุณก็จะต้องสร้างมัน ปั้นมัน ออกแรงลงมือลงแรงสร้างมัน ถ้าคุณไม่เริ่มสร้างตั้งแต่ตอนเนี้ยตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่ ยี่สิบห้า สามสิบ สามห้า สี่สิบ เฮ้ย เลขในบัญชีคุณอะมันสะท้อนอะไรได้หลายอย่างนะอ่ามันสะท้อนการใช้ชีวิตของคุณมันสะท้อนการวางแผนของคุณมันสะท้อนการลงมือทำของคุณมันสะท้อนถึงอนาคตของคุณ อ่า สโลแกนโค้ชหนิงคือ ไม่เริ่มตอนนี้แล้วจะมีเมื่อไหร่ อ่าไม่เริ่มตอนนี้แล้วจะมีเมื่อไหร่อย่ารอแต่ดวงอย่ารอแต่โชครางวัลที่หนึ่งใกล้แล้วนะคะวันที่หนึ่งกุมภานะคะเอ่อใกล้แล้วนะคะอย่าไปลุ้นแต่ดวงค่ะเราต้อง ลงมือปั้น สร้างมันด้วยมือของเราเองนะคะสร้างมันด้วยมือของเราเองอันนั้นคือรวยถาวรนะคะไม่ต้องอิงไม่ต้องลุ้นทุกอย่างถ้าเราสร้างด้วยมือของเรานะคะเลขในบัญชีนั้นสำคัญถ้าคุณสร้างด้วยมือของเราเลขมันจะค่อยๆโตค่ะการที่คุณ ลงมือสร้างมันและมันเติบโต แบบขั้นบันได เติบโตแบบมั่นคง นั่นคือความรวยที่ถาวรนะคะ อะไรที่มันมาฉาบฉวย ปุ๊บปั๊บรวยอะไรอย่างเงี้ย มันจะอยู่กับเราไม่นานหรอกค่ะ อ่าโค้ชหนิงมั่นใจว่าอย่างนั้นนะคะ อ่า ก็อย่าลืม ตรุษจีนนี้นะคะ เอาเลขมงคลไปเสริมดวงนะคะ ทั้ง สิบสอง ราศีที่โค้ชหนิงให้ไป อ่ะ เดี๋ยวจะพาไปดู เอ่อ หลวงพ่อสำเร็จ ด้านในนะคะ ภาพอาจจะมืดนิดนึงนะคะ โค้ชหนิงก็เลยยังไม่ได้เข้าไปนะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูด้านในนะคะ ก็มีพี่ๆเขาก่อสร้างกันอยู่นะ แต่เขาก็ไม่ได้ห้ามเราเข้าไปนะ อ่า อ่า ข้างใน เป็นไงคะ เนี่ยเขากำลังสร้างกันอยู่นะคะ ว่าข้างในไม่มืดนะ สว่างกว่าข้างนอกอีก ก็ขออนุญาตหลวงพ่อ นะคะ ก็อันนี้เป็น รอบๆนะ ก็ กำลังสร้างกันอยู่นะคะ ถ้าใครจะร่วมสร้างโบสถ์อ่า เห็นหลวงพ่อไหม หลวงพ่อนะคะ สำเร็จหลวงพ่อสมหวังนะคะ ก็ อนุโมทนาบุญกับโค้ชหนิงได้นะคะ วันนี้เรามาสะสมบุญกัน การสะสมบุญนะคะ ถ้าเราไม่เริ่มตอนนี้แล้วเราจะมีเมื่อไหร่นะคะ อุ๊ย เหมือนกันเลยนะคะ ถ้าเราไม่เริ่มตอนนี้เราจะมีเมื่อไหร่นะคะ บุญเป็นอย่างหนึ่งที่มันจะ ติดตัวเราไป ค่อยๆสะสมค่ะ เรามีไม่มาก เราก็ไม่ต้องทำมาก ก็ ทำลำเท่าที่เราไหวนะคะ การสะสมบุญนะคะ ไม่ใช่ว่าเราต้องทำบุญด้วยการให้สิ่งของหรือบริจาคกัน ตลอดนะคะ การสะสมบุญแม้การที่เราบอกบุญกัน หรือการที่เราแชร์ข่าวสารออกไปนะคะ ถึงคนที่อยากจะร่วมทำบุญอะไรต่างๆอันนี้นะคะ นั่นก็คือการสะสมบุญอย่างนึงที่คุณไม่ต้องเสียอะไรเลย แค่คุณกดแชร์ อ่า แค่คุณกดแชร์นะคะ และบอกต่อ ผู้ที่เขาสามารถที่จะร่วมบุญกับเราได้นะคะ เออ ข้างในก็ค่อนข้างเสียงดังนะ คนหนึ่งก็อาจจะ แค่นี้นะคะ อาจจะไลฟ์แค่นี้ค่ะ ก็ชักชวน สวัสดีค่ะคุณน้อย สวัสดีค่ะสาลินี สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ก็ เชิญได้นะคะ วันงานก็จะเป็น สี่ ห้า หก นะคะ แล้ววันที่หกก็เป็นพิธียกช่อฟ้านะคะ หก มีนานะคะ วันอาทิตย์ก็เราอาจจะได้เจอกัน อ่า ร่วมบุญกันนะคะ ก็ขอเชิญกันล่วงหน้าเลยวันนี้ได้แบบมีโอกาสแวะเข้ามาก็ ขอมาไหว้หลวงพ่อนิดนึงนะคะ โอเค วันนี้โค้ชหนิงลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงอย่าลืมเอาเลขมงคลที่โค้ชหนิงบอกไปนะคะ เอาไปใช้เอาไปเสริมดวงนะคะ เพื่อคุณที่จะได้เฮงๆนะคะ รับตรุษจีนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ค่ะ เฮงๆทุกคนนะคะ บ๊ายบาย